สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับตุ๊กตาคนอ่านไพ่นะคะ ในวันนี้นะคะเรามาเช็คดวงนะคะของคนที่เกิดวันศุกร์ประจำสัปดาห์ที่ 19-25 พฤษภาคม 2568 ติดตามกันได้เลยค่ะ ในเรื่องของการงานนะคะ ช่วงนี้มีเรื่องของการลังเล การตัดสินใจอะไรบางสิ่งบางเรื่องนะคะ รู้สึกว่าต้องใช้ระยะเวลาประกอบการตัดสินใจนะคะ ไม่ว่าจะตัดสินใจอะไรในวันนี้คนวันศุกร์ควรหาข้อมูลนะคะ หาข้อเท็จจริงนะคะ เพื่อประกอบการตัดสินใจให้ถี่ถ้วนก่อนนะคะ อย่าเร่งรีบหรือถูกบังคับให้ต้องทำอะไรในบางสิ่งบางอย่าง ควรชะลอหรือว่ายื้อเวลาออกไปก่อนนะคะ ใจเย็นๆ ถ้าในตอนนี้มีงาน2งานทาง2ทางคน2คนให้ต้องเลือก ยังไม่ต้องเลือกอะไรนะคะ พยายามประคับประคองสถานการณ์หรือคนตรงนั้นเหตุการณ์ตรงนั้น ความรับผิดชอบตรงนั้นให้ไปก่อน แต่ถ้ามีโอกาสได้รับผิดชอบ2ทางขึ้นไปในส่วนของหน้าที่การทำงานหรือได้รับมอบหมายงานที่มากกว่า2งานขึ้นไปก็ถือว่าดีนะสำหรับคนวันศุกร์นะ เพราะคุณสามารถจัดการบริหารแล้วก็ ในเรื่องของการดูแล ในระยะเวลาตรงนั้นนะคะ สามารถทำได้ออกมาดีเนาะ เพราะฉะนั้นการงานในช่วงของคนวันศุกร์ตัดสินใจดีๆนะคะ ใจเย็นๆแล้วจะดีค่ะ ต่อไปค่ะเป็นในเรื่องของการเงินนะคะ การเงินนะคะได้รับการสนับสนุนนะคะ ได้รับการช่วยเหลือไม่ว่าจากคนรักคู่ครองนะคะ หรือเพศตรงข้ามของคุณเองนะคะ หากคุณเป็นสุภาพสตรีนะคะ จะมีสุภาพบุรุษนะคะ เข้ามายื่น มอบการช่วยเหลือต่างๆให้ หากสะดุดหรือว่ามี การเงินนะคะ ที่ได้ไม่รับผลตอบแทนที่เต็มที่ ในสัปดาห์นี้การเงินจะดีขึ้น ผลตอบแทนที่เคยหายไปจะรับกลับเข้ามาได้เต็มที่ได้เหมือนเดิม แล้วก็ ถ้าโรงงานที่ไหนหรือว่าสถาบันการเงินอะไรนะคะ บริษัทอะไรของคุณที่กำลังจะมีเข้ามาในช่วงเวลานั้นเนี่ย ถ้าแบ่งจ่ายหรือมีการ แยกซอยนะคะ เงินของคุณออกไปเนี่ย มองว่าสัปดาห์นี้จะเริ่มกลับเข้ามาเข้าที่เหมือนเดิมนะคะ ยังไงก็ขอให้การเงินผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ ต่อไปค่ะในเรื่องของความรักนะคะ ความรักในคนวันศุกร์นะคะ สัปดาห์นี้อยู่คนเดียวไปก่อนนะคะ ใจเย็นๆนะคะ เพราะหลายเรื่องหลายราวในตอนนี้ ระวังในเรื่องของการอกหักนะคะ ไม่ถูกใจนะคะ คนรักตีจากหรือต้องมีเหตุพลัดพรากจากกันนะคะ มองว่าในที่นี้ถ้าไม่ได้เลิกกันนะคะ อาจจะต้องต่างคนต่างทำงานโดยไม่มีเวลาให้กัน อันนี้ก็เป็นไปได้ หรือฝ่ายชายทำงานที่นึง ฝ่ายหญิงทำงานที่นึง นานๆกลับมาเจอกันที อันนี้ก็เป็นไปได้เช่นกัน เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งคาดหวังหรือว่าต้องเทน้ำหนักไปทางฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง พยายามดูแลรักษาสุขภาพของเรา หรือมองในเรื่องของความรักของเราเนี่ยให้เป็นปกติ อย่าไปมอง ในแง่ร้ายเกินไป หรือแง่ดีเกินไป ให้มองเป็นกลางๆ เพื่อการปรับตัวที่จะเกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้นี้ด้วยนะคะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพนะคะ สุขภาพระวังในเรื่องของการปวดหลังนะคะ ปวดคอปวดไหล่ การบาดเจ็บจากการทำงานนะคะออฟฟิศซินโดรมนะคะทำงานล่วงเวลานะคะ การบาดเจ็บจากการทำงานล่วงเวลานะคะ อันนี้ก็เป็นไปได้เช่นกัน เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่านั่งนานเกินไปนะ ยืนนานเกินไป หรืออยู่อิริยาบถนานๆเกินนานเกินความจำเป็นนะคะ ควรออกมายืดแข้งยืดขาด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีกล้ามเนื้อติดขัดได้นะคะ น่าจะทรมานน่าดูนะ ยังไงออกกำลังกายกันด้วยนะคะสำหรับคนวันศุกร์นะคะ ต่อไปค่ะโชคลาภนะคะสำหรับคนวันศุกร์ มองว่าเป็นเลขของการสอบนะคะ เลข ถ้ามีบุตรหลานบริวารนะคะ เข้าการแข่งขันการชิงทุนการสอบอะไรก็แล้วแต่ลองดูใบสอบของเขาอะค่ะ เลขที่สมัครสอบหรือว่าเลขบัตรประจำตัวผู้เข้าสอบอันนั้นก็ได้นะคะ มองว่าจะส่งผลดีนะคะสำหรับคนที่ไม่มีบุตรหลานบริวารนะคะ ดูเลขที่ ลงสนามหรือการแข่งขันใดๆก็แล้วแต่อย่างเช่นอย่างบางท่านเนี่ยไปทำใบขับขี่ ถ้ามีการสอบก็สามารถซื้อเลขข้างบนนะคะเลขที่เป็นเลข ID ของเราอะค่ะ ลองดูนะคะ มองว่าน่าจะมีโชคดีเข้ามานะคะ ยังไงก็ขอให้เกิดความโชคดีสำหรับคนวันศุกร์ค่ะ ต่อไปค่ะ ข้อควรระวังนะคะ ข้อควรระวังระวังในเรื่องของความรับผิดชอบนะคะ หรือสิ่งต่างๆที่ได้รับเข้ามาแบบไม่ทันตั้งตัว การถูกกดดันหรือทำให้เราไม่สบายใจในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ ถูกบังคับให้ต้องทำนะคะ ถูกบังคับให้ต้องรับผิดชอบในสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ไม่ได้เกี่ยวกับเราโดยตรง อันนี้เราน่าจะค่อนข้างเครียด เพราะฉะนั้นระวังให้ดีนะคะ ในเรื่องของความคิดหรือกระบวนการคิดต่างๆที่จะมีเข้ามา สรุปเลยนะคะสำหรับคนวันศุกร์สัปดาห์นี้มองว่าการลังเลการตัดสินใจในบางสิ่งบางเรื่อง หรือเหตุการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นในช่วงเวลานี้ อย่าเพิ่งเทน้ำหนักไปฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง รวมถึงการเงินด้วยนะคะ อย่าเพิ่งเทไปฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง หรือต้องจ่ายทั้งหมดอะไรออกไป เพราะว่าระวังจะเกิดการสะดุดในเรื่องของการเงินได้ แต่โชคดีตรงที่ว่ายังมีคนสนับสนุนหรือมีคนให้การช่วยเหลืออยู่บ้าง ถึงแม้ในช่วงจังหวะเวลานั้นอาจจะไม่มาก แต่เขาก็สามารถประคับประคองให้คุณผ่านไปได้ด้วยดีค่ะ และท่านใดนะคะ มีความชื่นชมชื่นชอบนะคะ ในคลิปวิดีโอนี้นะคะ สามารถกดไลค์กดแชร์ได้นะคะ ที่ช่อง YouTube ค่ะ Thefoii Memory นะคะ Facebook IG TikTok Horomemory ค่ะ ใครสนใจดูดวงส่วนตัวนะคะ แอดไลน์มาได้เลยนะคะ ที่ @horomemory มีแอดนำหน้าด้วยนะคะ horomemory และพบกันในคลิปถัดไปค่ะ ขอบคุณทุกท่านมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ